สวัสดีค่ะ วันนี้ผมช่องเก้าแก้มพาเลาะนะคะ วันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนไประยองนะคะ ตอนนี้นะคะ ก็ถึงอุดรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ พา เจ้ารถมาเติมลมนะคะ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวจะไปซื้อของกินกันนะคะ
จะออกกำลังกายนะครับ ไป
ถ้าขึ้นมาแล้วหัวชนนี่ไม่รู้ด้วยนะ และแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงที่ โรงแรม B2 กันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปทัวร์ห้องกันเลยนะคะ นี่คุณแม่ก็กินข้าวนะคะ อันนี้จะเป็นเตียงคู่ค่ะ มีโคมไฟสองที่ด้วย และที่ขาดไม่ได้ที่ทุกโรงแรมต้องมีนะคะ จะเป็นโทรศัพท์แบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ จะเป็น เตียงเล็กนะคะ สามารถเอามานอนเล่นได้นะคะ นู่นทุกคนแอร์คือแบบ ต่ำมากเลยนะคะ นี่ค่ะอันนี้ถามอ่ะ
มีโซฟาด้วย
นี่นั่งเล่นได้สบายมากเลยนะคะ นุ่มมากด้วย และนี่คือมุมที่ดีที่สุดคือทีวีนั่นเอง นี่เห็นทุกคนเราห้ามสูบบุหรี่นะคะ นี่ทีวีและลืมบอกไป มีตู้เย็นจิ๋วด้วยใส่ของไปแล้วนะคะ โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกัน มาดูว่าจะเป็นยังไง ไปดูกัน สวยไหม
เช้าแล้ว
นี่ค่ะทุกคน เย้ตื่นกันแล้ว
อันนี้เราจะไปไหน
เราจะไปทะเลกันค่ะ อุ้ยอันนั้นนะคนมากิน น้ำมันสาดขึ้นมาโดนเข้าปากเค็มมากเลย
เดี๋ยวตอนเย็นเราไปเล่นหาด
ลงไปดูได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้คลื่นมันแรงเกินลูก
เอาไม่ให้
ค่ะ เห็นไหมแก้มดูซิกลัวไหมคลื่นมันแรงมาก
ทำไมเครื่องมันแรง
ดูสิ ทริปนี้พีชีพยอมดำอีก1
จ๊ะ
วัน
1 วันเท่านั้นนะคะโอเคเราไม่เป็นไรถ้าเราทาครีมกันแดดนะคะ เราก็ไม่ช่วยอะไรหรอก
แต่ประเทศไทยเอาไม่อยู่หรอกค่ะ
พ่อจะไปเซเว่นเหรอ
SPF 100ก็ไม่อยู่
นี่ทุกคนอยู่ตรงข้ามเซเว่นเลยนะคะมีเซเว่นทั้งสองสาขา
อันนี้เราจะไปไหนคะ
เราจะไปหาดนางเงือกค่ะ
เอาร้องค่ะ 1 2 3
อกค่ะสถานหัวใจแรกลานนู่นเราเห็นนางยักษ์แล้ว
<laughs>
นู่นนู่นนางยักษ์แม่ถ่ายไปนู่น นู่นค่ะ ก็เราจะเดินไปดูค่ะนู่นค่ะพ่อก็ไม่รอใครเลยนะคะเขาร้อนนะคะ